สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:25 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปณเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกกมลทัพพรังสีซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2556 สิริอายุได้ 74 ปี พลเอกกมลทัพพรังสีเกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2482 ที่จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายอรุณกับนางพร้อมทัพพรังสีสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและศึกษาต่อด้านทหารในโรงเรียนต่างๆ อาทิ โรงเรียนนายร้อยทหารบก Mons Officer Cadet School โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์ตและโรงเรียนการรบในป่าของทหารอังกฤษ พลเอกกมลเริ่มรับราชการในปี 2504 เป็นนายทหารที่ศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีและได้รับตำแหน่งต่างๆเรื่อยมาอาทิผู้ช่วยทูตทหารบกประจำกรุงลอนดอนรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตลอดเวลาที่รับราชการพลเอกกมลได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการด้วยความขยันหมั่นเพียรและมีความประพฤติเรียบร้อยจึงเป็นที่รักใคร่ของผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานและญาติมิตร ด้านครอบครัวสมรสกับคุณชื่นจิตจันทุเบกษามีบุตรีรวม2 คน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาเกษณีวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายนิตพิบูลสงครามอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเส้นโลหิตในสมองแตกเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2557 สิริอายุ 72 ปี โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพวงมาลาส่วนพระองค์ นายนิตพิบูลสงครามเกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2484 เป็นบุตรของจอมพลป.พิบูลสงครามกับท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามจบการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนศึกษาต่อระดับมัธยมปลายที่วิลบราแฮมอะคาเดมีสหรัฐอเมริกาจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์จากวิทยาลัยดาร์ตมัธและปริญญาโทด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบราวน์สหรัฐอเมริกา ด้านการทำงานเริ่มต้นรับราชการที่กระทรวงการต่างประเทศเมื่อปี 2511 เคยดำรงตำแหน่งสำคัญได้แก่อธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก และเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มณกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา จากนั้นกลับมาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศจนเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2544 นอกจากนี้ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสำคัญคือที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ด้านครอบครัวสมรสกับนางพัชรินทร์พิบูลสงคราม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ